สิบโลปาฏิหาริย์นะ
อ่าฮะ
ไม่มีจริงหรอกมันขี้โม้
สามสองโลโลฮัลโหลโจโจเอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมด็อกเตอร์และนี่คือรายการ PDockio และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันอีกแล้วสำหรับเกม Blue Archive ปื้อ เฮ้ยแหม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  <laughs> ในที่สุด ในที่สุดก็มาสักทีนะครับ สำหรับ ตู้คิเคียวชุดว่ายน้ำวู้เย้เดยมาแล้วเว้ย โอเค เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปเปิดเดี๋ยวกูวันนี้ก่อน <laughs> กูขอก่อน <laughs> เราต้องสู่ขอก่อน สู่ขอให้น้องออกมา เร็วๆนะ นะคิเคียวคุณ คุณคิเคียวครับ ได้โปรดอย่าออกมา <laughs> อะไรนะ อะไรวะ อ่า คิเคียวรีบๆออกมาเร็วๆนะ <laughs> จะได้ไม่เสียหายมากกว่า <coughs> เอาละ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดกาชา เราไปดู พี วี ตามธรรมเนียมของช่องเรากันก่อนดีกว่านะครับ
先生、何見てるの？す、水泳？作戦参謀が泳げないわけないじゃない。ブルーアーカイブ、先生も乗ってみる？
โอเค มา อืม ก็เท่าที่ผมเล็งเอาไว้ก็น่าจะเปิดแค่คิเขียวนะ ส่วน อ่า ยูคาริ เอาไงดีวะ จะเปิดดีไหมวะ แต่ว่าถ้าเกิด เดี๋ยวเอานี้ดีกว่า กูใช้เคล็ดดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิด ตู้ที่เราอยากได้ ส่วนใหญ่มันจะไม่ออกมา เพราะฉะนั้น ไป ยูคาริก่อนเลย สิบโลแรก <laughs> แก้เคล็ด แก้เคล็ด ฟึบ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  ฮะ อ้าว นี่ถ้ามันได้ดิกูฮาเลยนะเฮีย
あの、私が来ても
โอ้ยโอเค
よかったんでしょうか。
เห็นไหมบอกแล้ว กูบอกแล้วไอ้เฮีย
邪魔だと思いましたら、
มึงต้องเปิดไอ้ตู้ที่เรายังไม่อยากได้ก่อน
いつでもおっしゃってください。
เหลือจะเชื่อ ชึบ โอ้ย บอกเลยสิบโลสิบโลปฏิหารย์ไม่มีอยู่จริง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ไป แต่คราวนี้เราก็เปิดยาวๆเลย จนกว่าจะได้ กูบอกเลยว่าจนกว่าจะได้อะไอ้เหี้ย
ご主人様と一緒に
กูมีตั้งสามหมื่นกว่าเพชรกูกลัววะ
楽しい一日を始めちゃおう。
เฮ้ย ตึ๊ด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  เต่งลงมาแล้ว
怪我をされた方はいらっしゃいますか？ごきげんよ
มามาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
う。お会いできて嬉しいです。
กูว่าได้ น่าจะมาแล้วมั้ง
試練が怖い時、
<laughs>
すべての出会いは必然。
ミレニアムサイエンスス
มาดูกันว่าคลิปนี้จะคลิปยาวหรือคลิปสั้น
試練が怖い時。
<laughs>
黒見セリカよ。
ถ้าได้เร็วก็คลิปสั้น
救護騎士団団長、
อุ้ยเอ้ยอยากจะยืดคลิปนี่เอง
青森峰と申します。
<laughs> แหม
救護が必要な方は
ไอเวเลยแต่แป๊บหนึ่ง
どちらでしょうか。
音瀬小玉。
ขอเปิด soundboard แป๊บ
先生の声が聞こえたので、
<laughs> ไอเวเลย
ここに来ました。
เพิ่งทำลืมได้ไงวะ เออว่ะ จะว่าไปกูเปิดมานี่กูยังไม่ได้นี่เลยนี่หว่า กูยังไม่ได้เลนเกะเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย โอ้ย <laughs> หกสิบโลยังไม่ได้เลนเกะเลยเหรอ ถามจริง Jesus Christ น้องเป็นตัวสองดาวจริงปะเนี่ย <laughs> ทำไมถึงไม่ ไหน test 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 โอเค test test soundboard แป๊บหนึ่งนะครับ
กูเรียก เค เอฟ ซี ก็บนหัวมึงแล้ว
โอเค ไป let's go เอ้ย มาละ อืม มาละ อืม อุ้ยตัวแรกซะด้วย ฟึบ
私を呼んだのは先生か。
โอ้ย
チェリノ会長からの指示書は持っているな。
อือหื อ แม่งเอ้ย
จะบ้าหรือไง
โอ้โห เยอะอย่าให้มีครั้งที่สองนะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
แล้วถ้ามีครั้งที่สองอ่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
แล้วถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร อ่า แม่งเลย อ่ะคือ
ทำยังไงได้
ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทองต้องตึงติ่งก็ตึงติ่ง
説明や解説が必要
ทำยังไงได้
なら私に任せてください。
โอ้โหกูเพิ่งจะได้เลยเก๋ แปดสิบโลเพิ่งจะได้เลยเกะเลยวันนี้ ไอ้เหี้ยโอ้โห แล้วจะให้กูทำแล้วจะให้กูทำยังไงวะ
ทำยังไงได้
ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทองต้องตึงติ่งก็ตึงติ่ง
ตึกตึง อืมไม่ได้เกิดมาบนคลองทองต๊ะตึกตึกต๊ะตึกตึก
えーっと、
เฮ้ย
それで、今から何をすればいいの？
บอกเลยว่าคลิปนี้กูก็ยับอีกแล้ว รอบที่แล้วก็นัทสึก็โดนไปร้อยยี่สิบโล มาดูซิว่าคิเคียวกูจะโดนไปกี่โลนะ อืม
ごきげんよう。
โอเค
あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
เฮ้ย ร้อยโลแล้วเฮ้ยฮัลโหลยังไม่ออกมาจริงๆเหรอวะ
ミレニアムサイエンススクール。
ยังไม่ออกมาจริงๆแล้วครับเออเฮ้ยแหวกเลย
百花繚乱の作戦参謀だもの。水泳なんて時宜に等しい。教本は熟読しているよ。さあ、行くよ。
แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอ่าอะไรวะ <laughs> ลืมแต่ไม่เป็นไร
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
เพราะว่า อือหือ เดี๋ยวก่อนนะ
いくらでも協力します。
เดี๋ยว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 ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะทำไมกูรู้สึกเหมือนมันเดจาวูยังไงก็ไม่รู้รอบที่แล้วก็นักสืบก็โดนไปร้อยยี่สิบโลโดนไปร้อยยี่สิบโลร้อยยี่สิบโลเออเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมันเดจาวูเลยมาเข้าสิงวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งร้อยสิบเดียวร้อยสิบโลเดียวกันเป๊ะเลยไอ้ชิบหายเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
สิบ
เป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้วะ
เฮ้ยทำไมทำอย่างงี้วะ
こんにちは、先生。私にできることある？
อีแม่งร้อยสิบโลเดียวกันเป๊ะๆเลยโอ้โหกูเหลือจะเชื่อมาพี่เขียวครับมาโชว์ตัวเร็วมาโชว์ตัวหน่อยเร็วลูก <laughs> นี่ <laughs> แหมขี้เขียวโดนกูโดนเหมือนนักสื่อเลย <laughs> หรือว่ามันจะเป็นเรื่องเกมมันฟิกว่ารหัสกูต้องประมาณร้อยยี่สิบโลถึงจะได้วะ <laughs> เฮ้ยไอ้เวรเอ้ย
あんたも知っての通り、私は水が苦手。海なんてもってのほか。でも、みんなとなら、悪くない。わかってる？みんなには、あんたも入ってるんだけど。
ครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เราอวยเราให้ได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วเว้ย <laughs> ก็เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปของผมภายในวันนี้นะ สำหรับวันนี้แม่งเอ้ยผลประกอบการแม่งก็โดนเหมือนเดิมเลย <laughs> โดนแบบเดียวกันเด๊ะๆมันหมายความว่ายังไงวะ <laughs> เหี้ยเหลือจะเชื่อ ไอตอนเปิดหน้าสื่อก็ร้อยยี่สิบโล คราวนี้เปิดขี้เขียวกูก็ร้อยยี่สิบโลอีกแล้ววันนี้ <laughs> สงสัยดวงกูมันจะสมพงษ์กับคำว่าร้อยยี่สิบมั้งเนี่ย ไอชิบหาย ก็เอาเป็นว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง PDockio ของผมด้วยแล้วกันนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะยังไงซะ ผมก็บังคับคุณไม่ได้อยู่แล้วล่ะ <sighs> สำหรับวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะ <laughs> จะบอกว่ามัน มันเกลือไหมมันก็เกลือนั่นแหละแต่ว่า <sighs> อย่างน้อยน้องก็ออกมาแล้ววะ <laughs> ก็ยังดีกว่า ยังดีกว่าสองร้อยโลแล้วไม่ออกเหี้ยอะไรเลยอ่ะ <laughs> เอาครับสำหรับวันนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม What the fuck?